สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมื้อนี้พบกับคนส่องไพรครับกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่บ้านตามา ตำบลชุมแสง อ่าอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมอยู่กับคุณคำนึงครับสวัสดีครับคุณคำนึงครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับโอเคมื้อนี้มาไกลครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปบอกว่าคุณคำนึงเนี่ยเป็นคนเฮ็ดอีหยังแน่เฮ็ดจังไดแน่
ครับ
นะครับโดยเฉพาะการปลูกกกไม้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับเพิ่นเลยว่าอันการปลูกต้นไม้ในกันแท่หน้าในหัวไหล่ปลายหน้าคุณคำนึงมีแนวคิดจังไหนหลายต่อหลายคนคิดว่าไปปลูกกันหยังกกไม้ในกันแท่หน้าไปปลูกเฮ็ดหยังมันเสียไข่เสียหน้า
ครับ
มันเสียเขามันบ่ได้เขามันต้องปลูกเขา
อืม
มันงำเขาซื่อๆแต่ตอนนี้พี่น้องครับ
อืม
แนวคิดนี้เนี่ยบางเทื่อท่านอาจจะคิดว่าอยากได้แต่เขา
ครับ
แต่ลืม กกไม้ไงฝ่ายหน้าน่ะคือสิ่งสำคัญจึงโบราณผู้เฒ่าผู้แก่เขาเห็นมาดุนแล้วไปติดตามไปหูจักกับคุณคำนึงครับอันอันที่ยืนอยู่ใต้หมองนี้มันเป็นต้นอย่างแน่ครับเนี่ย
อ๋ออันนี้จะเป็นไม้ยืนต้นนะครับเป็นพวกไม้ยางนาไม้ตะเคียนไม้พะยูงไม้มะฮอกกานีนะครับ
โอ้ครับ
อ๋อแล้วก็ไม้มะค่าโมงอะไรต่างๆครับ
ไม้มะค่าโมงเป็นหยังยังอยากปลูกไม้ไม้พวกนี้ขึ้นไม้
ใช่ อ๋อเพราะอากาศมันร้อน
อากาศมันร้อนอืม
อ่ะฮะอากาศร้อนเลยมีมองไปข้างนอกบางทีไม่มีต้นไม้มีแต่พยับแดดแล้วจะอยู่ยังไงเหมือนทะเลทรายนะฮะ
อืม โอ้โหเหมือนทะเลทราย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาพอมันเจออย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยอยากจะที่จะปลูกต้นไม้
ครับผมอืม อืม
นะครับเพราะว่าต้นไม้หนึ่งแหละเนี่ยเหมือนกับเราสร้างบ้านให้กับตัวเองโดยที่ลงทุนน้อยที่สุดนะครับ
น้อยที่สุดโอ้
น้อยที่สุดก็เก็บเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็เพาะแล้วก็ปลูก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 เลยไม่ต้องไปซื้อปูนซื้อเหล็กซื้ออะไรต่างๆอ่าแล้วมันทำให้เราเนี่ยเย็นสบายเหมือนกับเราติดแอร์นะครับอยู่ในทุ่งนา
โอ้โห โอ้โห เหมือนกับเราติดแอร์เลย ต้นไม้ที่เห็นเนี่ยคุณคำนึงปลูกมาได้จักปีแล้วนี่ทำมาทั้งหมด
ครับ อ่าปลูกได้มาอ่าเข้าปีที่สิบสี่เลยครับตอนนี้ใช่เราก็ไป
ที่สิบสี่แล้วโอ้โหเป็นร่มอืม
อ่าเราก็อยากที่สร้างอุโมงค์ต้นไม้เดินเข้าทุ่งนาของเราอ่าแล้วก็ทำนาติดแอร์
อืม โอ้ โอ้นี่ติดแอร์เลยนะ
ติดแอร์
ไม่ไม่ต้องไปเสียค่าไฟ
ถูกต้องครับ
โอ้นี่คือมันให้แอร์
นี่คือของอ่าสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติ
มันมันมันติด ในติดแอร์ก็ คุณคำนึงที่บอกว่ามันติดแอร์เนี่ยมันให้ความเย็นยังไงต้นไม้เนี่ย
ครับ เอ้าเนี่ยเรายืนอยู่ตรงนี้เราก็รู้สึกอากาศที่เย็นสบายแล้วด้วย
โอ้ ครับ
นะฮะไม่ต้องอ่าอะไรเนี่ยเรายืนอยู่ได้ทั้งวันแล้วก็ทำงานได้ทั้งวันเลยแล้วก็สำคัญที่สุดติดแอร์ไม่พอนะฮะเขายังเป็นพนักงานที่จะช่วย
อืม โอ้เนี่ย อืม
ดูแลดินให้อุดมสมบูรณ์ด้วย
ดิน โอ้ ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ด้วยอืม
นะครับ ครับนั่นแหละแล้วเรามีพนักงานที่ไม่ต้องไปจ้างแรงงานไม่ต้องอะไรต่างๆ
เออโอ้ โอเค
แล้วก็ทำงานสารพัดอย่างกลางคืนฝนตกแดดออกอะไรเขาก็ทำงานครับ
เอ้านี่ต้นอะไรครับนี่ต้นอะไรเดิมซะเลย
อ๋ออันนี้ต้นเดิม ตะเคียนหรือดำตุกีร
เดิมตะเคียนเอ้า ปลูกตะเคียนเนี่ยเราไม่กลัวเหรอคนบางคนก็บอกปลูกตะเคียนนะผีมาอยู่นะ
อ๋อผีมาอยู่ก็จะดีนะฮะจะมีคนช่วยดูแลต้นไม้ให้เรานะครับแล้วก็จะได้ความร่มรื่นร่มเย็นต่างๆนะครั้บแล้วก็จะได้กินเห็ดกินอะไรต่างๆพวกนี้
อ้าว โอ โอ้อันนี้ออกเห็ดด้วยเหรอเห็ดมันออกยังไงเห็ดมันออกยังไง
ออกเห็ด อ่าพอถึงฤดูหน้าฝนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะออกเห็ดพวกเห็ดปลวกเห็ดอะไรต่างๆนี่ออกตามทุกบนคะนานี่แหละเต็มเลยนะครับ
อืม อืม ครับ โอ้เต็มไปหมดเลย
ใช
นี่ตะเคียนนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
่ อ๋อตะเคียนนี่ก็ประมาณเกือบสิบปีแล้วครับเนี่ย
เกือบสิบปีแล้ว
ใช่นะครับแล้วก็ปลูกสลับกันไป
โอ้ แล้วเวลาเวลาปลูกตะเคียนนะคุยกับแม่บ้านยังไงมันไม่หรือเห็นดีเห็นพ้องด้วยกัน
อ่าอ่าตามที่เราชอบเลยนะครับเพราะว่าเราอยากจะมีต้นไม้ที่มันหลากหลายเราไม่เคยเห็นต้นตะเคียนเกิดมาอายุ
อืม
สามสิบสี่สิบ ปีแทบจะไม่รู้จักต้นตะเคียน
ครับ
อ่าต้นยางนาที่เป็นอบใหญ่ๆเราไม่รู้จักเลยเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนอ่าปลูกไว้อ่าชมไว้ดูเล่นนะครับ
อืม อืม
อ่าแล้วก็ส่งให้กับมรดกลูกหลานนะครับ
ความเชื่อที่บอกว่าปลูกตะเคียนแล้วผีจะยงจะอยู่เนี่ยไม่กล้าปลูกไม่กล้าอะไรเนี่ยความเชื่อตัวนั้นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่
ก็เป็นแค่ความเชื่อโดนหลอก
เออเป็นความเชื่อโดนหลอกจริงๆแล้วตะเคียนมันให้ประโยชน์ยังไงมั่ง
ครับ โอ้โหตะเคียนนี่เป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบฤดูร้อนอากาศร้อนเหมือนไม้สักเนี่ยเขาจะร่วงใบใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
แต่ตะเคียนนี่เขาก็จะถอดยอดอยู่ตลอดเวลาถอดยอดอยู่ตลอดเวลา
โอ้ ครับ
และก็ให้ปุ๋ยเอ่ยมหาศาลเลยและก็เนื้อไม้เนี่ยเป็นเนื้อไม้ที่ดีมากทำฝากระดานอะไรต่างๆและก็ไม่มีการผุอะไรต่างๆเลยจะทนทานมอดอะไรก็ไม่กล้ากินเลยนะครับ
ให้ปุ๋ยด้วย อืม โอ้มอดไม่ไม่มอดไม่กล้ากิน โอ้ครับเอา
และก็โดนฝนโดนอะไรก็ไม่ผุไม่อะไรอยู่เป็นร้อยปีนะ
โอ้ โอ้ ครับนะ
พะยุง
เออเดิมพยุงเดิมพยุงโอ้โห
ครับ เดิมกระยุงอันนี้นะครับ
เออแล้วแล้วแล้วปลูกมาไม่ไม่ไม่ กี่ปีแล้วเนี่ยกี่ปี
อ่านี่ก็เกือบจะสิบปีแล้วครับมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ
เกือบจะสิบปีแล้ว โอ้สลับกันหมดเลยใช่ไหม
อืม ใช่สลับกันไปอ่าตามกันแทนเนี่ยนี่สลับต้นพะยุงต้นยางนาต้นประดู
ตามกันแทนา โอ้นี่มีต้นยางด้วยมีต้นยางต้นพยุงต้นยางนา ต้นประดูด้วยเออ
ครับเนี่ยพะยุงไม้แดง
อ๋อพยุงเออไม้แดง
ครับเนี่ยฮะอ่าต้นทอน
อืม โอ้โห โอ้ต้นทอน
ครับเนี่ยมีทั้งทั้งเล็กทั้งใหญ่ก็แล้วแต่อันนี้ก็ฟืนก็ร่วงลงมาก็ทำฟืนทำอะไรทำถ่านทำอะไรไปอีก
อ่า โอ้โห โอ้ไม้ตายไม้ตายเป็นฟืนไม้ตายทำฟืน
ครับนั่นแหละหมดเลยไอ้นี่ก็เป็นปุ๋ยใบก็เป็นปุ๋ยไปกับทุ่งนาไปเลยอันนี้ก็อยู่บนก็เป็นฟืนเอ้าแล้วเรามีสมบัติที่เราแบบอย่างเงี้ยโดยที่ธรรมชาติสร้างให้แค่เราเสียเวลาแค่หนึ่งนาทีในการปลูกต้นไม้ทางนั้น
อืม อืม
ต้นไม้ทำงานแทนเรา
อืม
ครับเพราะว่าเออเป็นเรื่องที่ง่ายและทุกคนสามารถทำได้
เออ
อ่าลูกเล็กเด็กแดงตาสีตาสาทำได้หมดเป็นการลงทุนที่ง่ายที่สุดไม่ต้องไปเปิดบริษัทอะไร
ครับ แต่ง่ายคืออืมปลูกต้นอืม
ครับ
ทำไมแนวคิดนี้คนถึงถึง
ก็เราเขาไม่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 เข้าใจ
ประเทศไทย ไม่ไม่เข้าใจใช่ไหม
อ่าพยายามที่จะวิ่งเอาเงินเป็นตัวตั้ง และก็วิ่งหาเงินเพียงอย่างเดียวเพื่อที่จะมามาซื้อทรัพยากรที่เราใช้ไม่ว่าเป็นปัจจัยสี่เราก็ไปเอาเงินเป็นตัวตั้ง แล้วก็ซื้อเอ่อเอาอย่างเดียว แต่เราไม่เข้าใจว่าเกิดมาปุ๊บธรรมชาติสร้างให้หมดแล้ว
อืม
แต่เราไปทำลายสุดท้าย
เออ
ธรรมชาติก็เลยไม่สร้างให้เรา
ไม่สร้างให้เรา
เพราะฉะนั้นในยุคเราก็ต้องมาสร้างธรรมชาติคืน
อืม ต้องมาสร้าง อืม
และสุดท้ายพอเราสร้างไปหนึ่งปีสองปีสามปีสุดท้ายธรรมชาติก็เริ่มที่จะมาตอบแทน
โอ้
ให้เรากลับคืน
ทั้งเทวดา
ครับ
ทั้งนางฟ้า
ใช่
ทั้งอะไรต่างๆ
ก็ดินน้ำป่าเป็นองค์ประกอบให้เรา
ความมั่นคงความอาหาร โอเค
อ่าอ่าอยู่ดีมีสุขเลย
ที่ผมยืนตัวเนี้ยคือเป็นที่ที่นา
ที่นา
ที่นี่คือที่คุณคำนึงทำนาแต่รอบๆทำนาเนี่ยดูดิครับว่ามีแมกไม้เต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
ผมอยากจะเอาภาพตรงนี้ปรากฏให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าแนวคิดที่บอกว่ามีต้นไม้รอบนาแล้วจะไม่ได้ข้าว
ครับ
แต่คุณคำนึงทำให้เห็นแล้วคุณคำนึงตอนนี้ว่าไอ้ปลูกต้นไม้รอบนาเนี่ยตรงนี้กี่ไร่เอ่ยกี่ไร่ประมาณนาตรงนี้กี่ไร่
ครับ ครับ อ๋อถ้าถ้าถ้านาตรงนี้ก็ประมาณสักไร่ไร่กว่าๆเกือบสองไร่นะครับอืม
ไร่ก็กว่าแต่ปลูกต้นไม้เหมือนกำแพงหมดเลยแล้วอย่างนี้เนี่ยมันไม่ทำให้ข้าวเราเนี่ยมันมัน
อืม
มันมันไม่เกิดมันไม่อะไรมันมีปัญหากับข้าวไหม
อ๋อเราเราจะเอากินแต่ข้าวอย่างเดียวหรือเปล่าชีวิตนะ
อืม อ่า
เราไม่กินเห็ดกินอะไรแล้วก็ไม่ไม่มีพลังงานไม่มีเชื้อเพลิงอะไรบ้างเลยหรือ
อืม
นั่นแหละไม่ใช่ว่ากินข้าวแล้วเราทำข้าวเยอะๆเยอะๆเยอะๆสุดท้ายเป็นไงเราก็ไม่สามารถที่จะไปตั้งราคาเองได้ไปขายให้โรงสีก็ราคาก็ตกตามอะไรต่างๆอีกเพราะฉะนั้นนะเราก็แบ่งพื้นที่เพื่อที่จะให้มีธรรมชาติบ้างให้มีต้นไม้
อืม ครับ อืม
นะครับบ้างแล้วก็เอ่อเขาบอกว่าปลูกต้นไม้ลอยล้อมรอบปลูกคันนาแล้วมันจะเสียข้าว มันก็อาจจะเสียบ้างนิดน้อยแต่ตรงกลางเนี่ยมันได้เต็มไปหมดเลยมันไม่ได้เสียอะไรเลยและก็สำคัญที่สุดเนี่ยมันก็ได้ปุ๋ยได้อะไรธรรมชาติ
อืม ในอืมอืม อืม เออมันมีปุ๋ยเกิดขึ้นมาใช่ไหมเออ
ใช่แทนที่เราจะไปลงทุนตรงนี้เนี่ย
อืม
อ่าสมมติว่าเราไปซื้อปุ๋ยอ่ะอ่ากระสอบละสองพัน
อืม
สองพันแต่นี้เราฟรี
ครับ
ทำนาอินทรีย์โดยสบายเลย
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าบอกว่างำข้าวงำอะไรต่างๆผมว่าเราทำนาไร่หนึ่งเนี่ยอ่าไปขายข้าวปีหนึ่งเนี่ยได้ประมาณสักหมื่นบาทไหมล่ะ
อืม
เออถ้าเราทำข้าวแต่ถ้าเราไปทำไอ้ทำอย่างอื่นเราเก็บเมล็ดพันธุ์มาไปเพาะกล้าไม้อะไรก็ได้เยอะกว่า
เออ
เพราะฉะนั้นเราทำข้าวเอ่อพอกินนะครับเนี่ยทำข้าวแบ่งสัดส่วนอะไรต่างๆก็ปลูกข้าวบ้างทำนาบ้างมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายอะไรเลยครับ
เออตอนนี้ว่า
อืม
จากที่ที่คุณคำนึงอ่าปลูกต้นไม้แล้วนะครับ
อืม อืม
ปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยเอามีเผาถ่านด้วยใช่ไหม
ครับ อ๋อมีเผาถ่านด้วยนะครับ
โอ้มีเผาถ่านตรงนี้ด้วย
มีกิ่งไม้เผาถ่านอันนี้ผมอ่าอันนี้ก็ทำเป็นแปลงเฉยๆเอาไว้ใส่เพาะกล้าเพาะอะไรต่างๆนะครับ
อ๋อ เอาแปลงแปลงเฉยๆใช่ไหม อ๋อ เสร็จแล้วเราได้สรรพสิ่งอะไรมั่งเนี่ยก็คือนอกเหนือจากทำนาปลูกต้นไม้นะได้เห็ดด้วยใช่ไหมได้อะไรอีกไม้ฟืน
อ๋อ อ่าไม้ทำฟืนหนึ่งแล้วก็ได้ปุ๋ย
อืม อืม ครับ
อ่าใบไม้มาทำปุ๋ยแล้วก็
อืม
เมล็ดไม้ต่างๆเนี่ยเราเอาไปเป็นเพาะพันธุ์กล้าไม้ขยายต่อครับ
โอ้ โอ้โห
อ่าแล้วก็อย่างเช่นพวกต้นดอกกระเจียวดอกอะไรต่างๆเราก็ใส่ลงไปในนี้มีเห็ดมีอะไรต่างๆนะครับ
โอ้ โอ้มีกระเจียวด้วยเยอะเลย อ๋อ
แล้วก็เราก็อะไรล่ะในน้ำมีปลาอะไรต่างในนาก็มีข้าวอะไรต่างๆมันก็อยู่ในรวมในนี้หมดเลยนะครับ
อืม
เนาะ
อืม
อ่าอย่างเช่นตรงนี้ มาดู เราก็ไม่ได้จะปลูกแต่ต้นไม้อย่างเดียว เออ อย่างเนี้ยเมล็ดอะไรต่างๆเราก็เอามาเพาะเป็นกล้าไม้อย่างเงี้ย นะเออ เนี่ย โดยที่เราไม่ต้องไปเอ่ออะไรนะหาเมล็ดจากที่อื่น แล้วก็มีร่วงลงไปแล้วก็เก็บแทนที่เราจะอะไรนะตัดต้นไม้ไปขายเราก็เก็บดอกเบี้ย
อ่า เก็บดอกเบี้ยอ๋อเมล็ดมันเป็นดอกเบี้ยเออ
อย่างเดียวพอแล้ว ไม่ต้องไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติคือธรรมชาติต้องการให้เราเก็บยอดดอกเบี้ยนิดๆสามารถเลี้ยงชีพทั้งชีวิตได้สบายอย่างยั่งยืนครับ
คลิปนี้นะครับ
อ๋อ
ใครจะทำเป็นตัวอย่างทำต้องทำยังไงมั่ง
อ๋อทำตัวอย่างก็ มีคนทำตัวอย่างไว้ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะครับผมว่าเกือบทั่วประเทศแล้วซึ่งถ้าใครไม่ทำไม่ อนุรักษ์ไม่ปลูกป่าไม่ทำเศรษฐกิจพอเพียงไม่อะไรต่างๆไม่รักษาทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย ผมว่าเกิดมาก็เสียชาติเกิด
โอ้
นะฮะตายลงไปนี่ไม่รู้จะคุยกับยมบาลว่ายังไงอ่ะ
อืม
ทำความดีอะไรให้กับแผ่นดินบ้าง
อืม
ไม่ใช่เกิดมาเพื่อที่จะเอาทรัพยากรบนแผ่นดินเพื่อที่จะมาสนองความกิเลสของตัวเองแล้วก็ใช้อย่างนั้นอ่ะผมว่ามันเสียชาติเกิดนะฮะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะสร้างคุณค่าให้กับแผ่นดิน
ครับ
นะฮะตรงนี้แหละถ้าไม่ทำก็เชยมากๆเลยครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับคุณพี่คำนึงครับวันนี้
ครับ ครับขอบคุณครับ
รายการนะครับคนส่องไพรกับผมพี่รายังวัฒน์วันนี้
โอเค
นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับเรื่องหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ